อันนี้นมนะครับเราจะไปทำนมย่าง ดูดูนะครับนมย่างของเรา เราจะมา ทำให้ดู นี่ครับนมนะครับ ครัวคุณเฉินครับลาบร้อยเอ็ด อันนี้นมย่างนะครับ ครับเราจะมาทำนมย่างกัน อ่า ทำได้สักจานหนึ่งเนาะ อ่า อันนี้ลูกค้าสั่งนะทำสดๆเลยครับ นะครับเราจะใส่ เครื่องปรุง มามีน้ำวิธีปรุงนมหมูนะครับ อ่า ดูครับ ใส่เครื่องอะไรบ้างอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้นะครับ อืม นี่เป็นน้ำตาลนะครับใส่ไม่ไม่ต้องเยอะ อันนี้คือทำจานต่อจานนะครับ อ่าดูอันนี้เป็นน้ำปลานะครับ หนึ่งด้วย น้ำปลานะครับ อืม ดูน้ำปลานะครับ ใส่ซอสเข้าไปหน่อยนึงครับ น้ำมันหอย อ่าโอเค นี่คือตัวหมักนมหมูนะครับหมักทิ้งไว้ก่อน สักครึ่งชั่วโมงนะครับ นมย่างนะครับ นมย่างของเรานะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเนื้อนะครับแจมมาลูกค้าสั่ง นมย่างนะครับ นี่คือนมนะครับนมหมู ย่าง น่ากินนะครับ นมหมูย่างนะครับ อันนี้คือนมนะครับนมหมู เราจะย่างตรงนี้นะครับเราจะมาทำจิ้มแจ่ว ลูกค้าสั่งนะครับ นะครับความสด น่ากินนะครับ ใครชอบแบบเกรียมๆนะครับ น่ากินไหมครับ โอเคนะครับร้านเฉินเดือนตำแหลนะครับ ครัวคุณเฉิน นมย่างอันนี้จะทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อันนี้ก็คือน้ำ น้ำมะขามนะครับ อ่าดูนะ มะนาวใช้เปลือกเขียวๆครับ สามซีกนะครับอย่างนี้ ทำให้ดู กล้วยต้องมีสามซีกนะครับถึงจะอร่อยนะครับ ใส่ไปนะครับเครื่องปรุง ง่ายๆอ่า น้ำปลา ทำไม่ได้นะครับเครื่องปรุง อ่าแล้วแต่ชอบนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ อ่า แค่นี้นะครับ นี่ก็อร่อยนะครับ นะครับ ตัวนี้ที่ใช้ทำเป็นมะขามแบบอมเปรี้ยวนะครับอมหวาน จะไม่มีน้ำตาลนะครับจะอร่อยอยู่ที่ตัวนี้ด้วยนะครับการปรุง ตวงนะครับดูนะ